สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา พาเพื่อนๆปลูกไม้จอมกันนะคะนี่ ไม้จอมต้นนี้ก็เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าปีกินรีนะคะเนี่ยใบของเขา สวยงามมากๆเลยฮะเนี่ย อันนี้ก็คือ ปัญหาก็เกิดเมื่อเช้านี้นะคะก็คือว่าก็จะไปเด็ดนะคะส่วนใบที่ เหี่ยวที่เน่าเสียทิ้งนะคะเผอิญว่า น่าจะน้ำหนักมือแรงไปนิดนะคะเนี่ยก็เลยหลุดออกมาแบบนี้นะคะเนี่ยแต่พอดีว่าเห็นเขาแบบยังมีตาอยู่นะคะเนี่ย ยังมีอยู่นิดๆนะคะก็เลยจะ มาทดสอบนะคะปลูกกันดูว่า เขาจะ มีรากงอกไหมเขาจะเจริญเติบโตขึ้นไปอีกไหมนะคะเนี่ย ก็จะเหลือแค่ประมาณแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆนิดเดียวเอง ก็น่าจะรอดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบปลูกกันเลยนะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะที่จะใช้ในการ ปลูกไม้จอมของเรานะคะวันนี้ก็จะใช้เป็นสเฟกนัมมอสแช่น้ำแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นขวดน้ำพลาสติกแบ่งครึ่งกลางแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนๆบีบน้ำออกจากสเฟกนัมมอสนะคะ พอมันบาดนะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ภาชนะที่เรา จะใช้ปลูกนะคะเนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้จอมของเรานะคะ เสียบลงไปเลยนะคะแบบนี้ แล้วเราก็เอาสเฟกนัมมอสอีกนะคะ กบลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย ปิดให้มิดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะใช้สเฟกนัมมอสนะคะในการล่อรากนะคะแต่ถ้าเกิดเขามีรากขึ้นเมื่อไหร่เราค่อยเปลี่ยนวัสดุปลูกก็ได้นะคะเนี่ย อันนี้คือเป็นการ ทดสอบนะคะเนี่ย ทดสอบว่า เราจะใช้สเฟกนัมมอสเนี่ยในการล่อรากแล้วเขาจะมีรากหรือเปล่านะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราวางแบบนี้เนาะเขาก็จะล้มนะคะก็ให้เพื่อนๆหาไม้มาค้ำเขาไว้นะคะ ค้ำแบบนี้นะคะนี่ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้จะ ปลูกแบบวิธีการเปิดนะคะก็คือจะไม่อบเนาะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมาวางไว้ในที่ร่มนะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจ้งผลให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะว่าเราปลูกไม้จอมด้วยวิธีการแบบเนี้ยผลออกมาเป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ